เกี่ยวกับว่าสมมติเคยเจอหรือมีญาติโยมอะไรมาบ่นให้ฟังบ้างไหมคะเช่น ผู้ป่วยใกล้จะเสียชีวิตมากๆแล้ว
ครับ
ค่ะแบบอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แหละแล้วก็ อยากจะได้ยินอะไรจากแพทย์หรือว่าอยากจะให้แพทย์เนี่ยออกมาพูดคุยในลักษณะแบบไหนที่จะไม่หันไปแล้วโยนเออหันไปแล้วคว้างขวดน้ำเกลือใส่แพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีประโยคยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หนูแค่ หนูหนูแค่รู้สึกอ่าในมุมของหนูแล้วตอนเป็นพระที่จะเจอบ่อยแล้วเราให้คำแนะนำไม่ใช่ไม่ได้ก็อย่างเคสของไม่ใช่เป็นตัวของผู้ป่วยเองจะเป็นเคสของลูกหลานของคนไข้ที่อยู่ในภาวะที่จำเป็นต้องเลือก
อืม
อะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาเลือกแบบนี้มันจะเป็นบาปสำหรับตัวเขาหรือเปล่าถ้าเป็นแบบอะไรเราจะเรียกเรื่องการการุณยฆาต
อืม
ต้องถอดสายยางอย่างเงี้ยถ้าหมอบอกว่าเอออยู่ได้อยู่ได้เพราะว่าเป็นแต่เครื่องช่วยหายใจแต่ถ้าเอาเครื่องหายใจออกคนไข้เขาก็จะหลับแล้วไปของเขาแบบนี้หรือมีการฉีดยาหรืออะไรก็ตามให้เขาแบบค่อยๆหลับไปอะไรแบบเนี้ยในเคสที่ผู้ป่วยเขาไม่ได้เขาไม่ได้สั่งไว้ก่อนไม่ได้แจ้งไว้ก่อนว่าจะให้จัดการกับตัวเขายังไงในภาวะที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแล้วว่าลูกหลานต้องไปอยู่ในภาวะที่ฉันต้องเซ็นอย่างเงี้ย
อืม
เออถ้าฉันทำอย่างนี้ฉันเหมือนแบบ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ไหมอะไรไหมเอออะไรแบบเนี้ยถึงก็จะต้อง จะต้องแบบให้คำแนะนำที่ค่อนข้างที่จะ ละเอียดละออหน่อยและอย่างเป็นพระเนี่ยไปพูดเพื่อส่งเสริมให้คนแบบ ในทางโลกมันอาจจะทำได้หรือไม่ได้นะครับก็ไปถกเถียงกันในแง่มุมแต่ถ้าเป็นพระไปสนับสนุนให้ทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้เลย
อืม อืม
มันก็เป็นปาราชิกอะไรอย่างเงี้ยครับในมุมของพระเราก็จะให้
อืม
ผู้ป่วยแต่ว่าหนูก็มีเคสที่ตอนเป็นพระที่แบบไปทำงานกับมันจะมีพวกกลุ่มที่ลานธรรมนะครับที่เป็นพระที่ท่านไปทำงานกับกลุ่มผู้ป่วย ระยะสุดท้ายไปเยี่ยมไป support ไปให้กำลังใจ อะไรแบบนี้ครับก็จะเห็นเห็นความ อะไรอย่างภาวะของคนที่ หมดหมดหนทางหมดอะไรอะนะคะมันก็ มันก็มันก็มีมิติหนึ่งที่ที่ในทางการแพทย์เองก็ยังใช้ก็คือเอาธรรมะ บำบัดหนูยังเห็นนะโรงพยาบาลต่างจังหวัดหลายที่ก็คือเลือกที่จะเปิดเปิดธรรมะให้แบบ ย่าย่าหนูอะไรก็ ฟังก็ดีเลยนะหนูว่าแกน่าจะได้ไปไปสวรรค์แหละเพราะว่าหมอเปิดหมอรู้เลยถ้าหนูรู้เลยเคสไหนมีการเอาเอาเสียงธรรมะเออมาไว้หัวเตียงเนี่ยคือรู้แล้ว ยายก็คงจะยายก็คงจะเตรียมย้ายร่างเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้เลยถ้าจะเป็นเคสไหนมาก็จะเปิดอย่างเงี้ยเลยก็จะมีการแบบเอาไปใช้
คนไข้รู้สึกดีไหมคะ
ดีนะคะ
ที่แบบมีการเปิดธรรมะในช่วงท้าย
ดีหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยมันเป็นการผ่อนคลายความวิตกกังวลเพราะว่าอย่างถ้าเป็นคนไข้ต่างจังหวัดผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่นะครับหนูไม่รู้ว่าแถวนี้จะเหมือนกันไหมก็คือคนแก่ส่วนใหญ่เขาจะสวดมนต์อยู่แล้วเขาก็จะมีการสวดมนต์มีการอะไรคือเขาคุ้นชินกับอย่างนี้อยู่แล้วเวลาที่เขามีปัญหาเรื่องความแบบความทุกข์ทางกายทางใจเขาก็จะหาวิธีการออกด้วยวิธีการสวดมนต์ อ่านหนังสือธรรมะสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวิธีการเนี้ยก็ดีมาสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการเนี้ยก็ดีในระดับหนึ่งช่วยได้เยอะ
ที่คุณแพรรี่บอกหลักธรรมธรรมะมีอะไรอันไหนที่เราจะแนะนำให้ทั้งหมอและคนไข้หรือเราควรจะแนะนำหลักธรรมอะไรให้กับคนไข้ในการที่จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นในช่วงสุดท้ายของชีวิต
หนูว่าต้องสอนให้เขาเห็นหลักไตรลักษณ์กันนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักใหญ่ในทางพระพุทธศาสนาสอนให้สอนให้เขาเห็นการที่เขาจะถอนความยึดมั่น จากตัวของตัวเขาจริงๆมีหลายพระสูตรนะครับที่ที่ที่พูดเรื่องนี้โดยตรงที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้จะบอกว่าความความแก่ชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่มสาวความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในใน ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับความตายมีซ่อนอยู่ในการมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ในพระสูตร
แล้วตามหลักธรรมพวกนี้เนี่ยเราควรจะมีการบอกคนไข้เรื่อยๆทุกระยะตั้งแต่แรกเลยไหมฮะสมมติว่ามีการวินิจฉัย
หนูว่าหนูว่ามันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราถ้าเราแนะนำให้คนไข้ได้แบบคือรักษาอาการเจ็บไข้ทางกายก็รักษาแต่ในขณะเดียวกันถ้าถ้าอาจารย์หมอแบบมีไม่รู้สินะฮะอาจจะแบบหาองค์ความรู้ด้านอื่นๆเกี่ยวกับด้านนี้คือสอนให้คนไข้ในลักษณะของการแบบเยียวยาความทุกข์ในทางจิตใจก็คือใช้ธรรมะเยียวยาไปด้วยนอกจากใช้ใช้โอสถที่มันเป็นยาที่ที่แบบในทางการแพทย์รักษาก็ใช้ธรรมโอสถช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์หมอแนะนำบางทีก็อาจจะฟังมากกว่าคนทั่วไปแนะนำก็ได้นะคะให้เขาแบบเยียวยาตัวเองทั้งสองด้านตั้งแต่เขาเข้ารับการรักษาเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอาจารย์สมมติอย่างเป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยอย่างหนูอยู่กับแม่อย่างเงี้ยหนูพยายามทำเหมือนกับแม่ไม่เป็นคนป่วยเลยนะครับ ไม่เคยคิดว่าแม่คือคนป่วยทุกวันนี้ปฏิบัติกับแม่ ไม่คิดว่าแม่เป็นคนป่วยเลยให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบที่เขาอยากใช้แต่เราก็ควบคุมอาหารการกินควบคุมอะไรแบบแบบที่ควรจะทำนั่นแหละแต่พยายามทำให้กับเขาว่าเขาคือคนปกติคนหนึ่งที่ยังใช้ชีวิตอยู่กับเราได้จะไม่ทำให้เขารู้สึกกังวลว่าเขาเป็น เขาเป็นมะเร็งเขาจะต้องตายในอีกไม่กี่เดือนนี้หรือกี่ปีนี้หรืออะไรใดไม่เลยใช้ชีวิตเหมือนทุกวันปกติ ให้เขามีความสุขกับปัจจุบันขณะ ในนี้ในในหลักพุทธที่สอน